โอ้ผมนี่คือแบบสภาพเดิมๆว่าหนักครับอันนี้หนักมาก
อืมดีนะรองพื้น <laughs> สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
แต่ผมมีไว้ให้กำลังใจคนอื่น ไม่
ขออนุญาตเริ่มต้นที่เจ้าของโปรเจกต์แล้วกันครับพี่เม
ไม่
ค่ะ
ย์ครับในฐานะเจ้าของค่ายด้วย สักทีวันนี้หลังจากที่เราซุ่มกันมานานในการถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักมหาสมุทรครับเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นการถ่ายทำที่เรียกว่าสนุกแล้วก็มีความแบบว่าความมันความเดือดความอะไรหลายๆอย่างอยู่ในแบบซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไม่ว่าตั้งแต่ตอนทำบทจนถึงถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเลย
ไม่
ต้องไปอยู่ที่ทะเลแบบเป็นเดือนๆเลย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถามได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างดูจากสีผิวพี่เนเป็นต้นค่ะ
เหมือนฟังแล้วแบบเออใช่
พี่เมย์เป็นไงครับเรื่องนี้มันท้าทายยังไงครับกับการกำกับ
เอ อ ครับผมว่ามันต่อสู้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะมากเลยครับทะเลอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการอยู่บนเรือเนี่ยนอกจากอย่างเราไป scout โลแล้วใช่ไหมครับแล้วในขณะที่วันถ่ายทำมันมีทีมงานมากกว่านั้นอีกแล้วช่างภาพจะเมาเรือไหมมันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องจัดการให้มันให้ได้กับเวลาที่เรามีอยู่แต่เวลาก็ไม่ได้น้อยนะหมายถึงว่าแต่ว่า ก็สามารถผ่านมันมาได้ครับแล้วก็สมบูรณ์อย่างที่อยากได้ครับ
เหมือนว่าตั้งใจเลือกไปถ่ายช่วงที่ทะเลกำลังสวยมากๆด้วยร้อนแต่อากาศร้อนมาก
ใช่ใช่ค่ะ คือเราแบบตั้งใจทำโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว เตรียมตัวตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว แล้วเราก็แบบคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายมากๆ เขาบอกว่ามีนาคมไปเลยเกาะกูดสวย ไปถึงฝนตก
<laughs>
<laughs> ใช่ใช่
เป็นไงมันกลายเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาฮะในการทำงาน
ใช่แต่ว่าเราทำเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ เรายกคนไปกันเกือบ70 คนนะคะ
ครับ
กับทีมนี้
นักแสดงสองคนนี้เป็นไงครับพี่เน
นักแสดงใช่ไหมครับ
นะทั้งคู่เป็นไงบ้าง
เอ คือฟอร์ดพีทแบบมันคือเรารู้สึกว่าเราอะไม่ได้เจอกันมาเว้นไปประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วการที่ได้กลับมาเจอน้องอีกครั้ง ในวันที่เวิร์กช็อปก่อนอะคือผมประทับใจมากเลยนะรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะแบบ up level ตัวเองมาได้ขนาดนี้อะไรครับแล้วก็ทำให้การถ่ายทำ มันลื่นไหลสำคัญที่สุดเลยครับ
นี่เรื่องนี้มันมีฉากที่ต้องถ่ายใต้น้ำด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เนกับการถ่ายใต้น้ำนี้
ฉากใต้น้ำเนี่ยก็
ฉากว่ายน้ำ เราไปเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วก่อนที่เราจะลงถ่ายใต้ทะเลจริงๆอะค่ะเรามีการซ้อมก่อน
ครับ
เรามีซ้อมใต้สระก่อนนานเหมือนกันค่ะ กว่าจะแบบให้น้องทุกคนแบบแน่ใจแล้วว่ามั่นใจว่าลงไปแล้วถ่ายได้ เพราะว่ามหาสมุทรต้องมีความแบบมั่นใจมีความเป็นมืออาชีพในการลงไป แล้วน้องต้องถอด regulator ต้องถอดหน้ากากใต้น้ำและลืมตาใต้น้ำด้วย ก็เลยมีการซ้อมกันใต้สระก่อน
พี่เมย์ก็คือลงไปดู
ลงไปด้วยค่ะลงไปด้วย
เป็นไงบ้าง
ครั้งแรกวันแรกอย่างที่บอกกลัวตายมากเลยค่ะ แต่ว่ามันได้ภาพที่ดีแล้วภาพที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายขึ้นมาจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องๆทุกคนตั้งใจมากๆแล้วเราก็อยากจะเห็นภาพนั้นด้วยตาตัวเอง
ใน part ของการกำกับมันยากแค่ไหนพี่เมย์ในการที่ต้องกำกับภาพใต้น้ำเลย
คืองานใต้น้ำอะครับมันมีการซ้อมข้างบนก่อน ความหมายคือซ้อมบนบกจริงๆนี่แหละแล้วก็มีซ้อม ในที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็พูดถึงว่าเราก็จะคุยกันว่าเราต้องการอะไรในซีนนี้บ้างอะไรครับส่วนในตัว ต้องรักมหาสมุทรเนี่ยเขาพอเขาคือมันเป็นช่วงหลังๆที่ถ่ายทำด้วยเขามีความเป็นต้องรักมหาสมุทรในมุมมองผมมากไปแล้วมากมากจนแบบพอแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือสิ่งที่เราต้องการแล้วครับว่ามันจะทำไงได้
เรื่องที่ต้องการจะสอดแทรกความสวยงามของท้องทะเลไทยพอสมควรเหมือนกันพี่เมย์
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งใจมากน้อยขนาดไหนในการที่หาภาพสวยๆมุมสวยๆของท้องทะเลไทยมาใส่ในซีรีส์
เรียกว่าเราไป scout โลกันหลายรอบมากๆเลยค่ะว่าเราจะถ่ายตรงไหนตรงไหนดีแล้วก็อันไหนที่จะสามารถแสดงความเป็นมหาสมุทรได้จริงๆเพราะว่ามหาสมุทรคือเขาเป็นคนหนุ่มชาวเกาะจริงๆเราอยากให้เห็นแบบมันมีวิถีชีวิตบางอย่างที่เรานำเสนอให้เห็นแล้วก็อยากให้เห็นว่าความบ้านๆของเขาอะเอาชนะใจหนุ่มเมืองกรุงคนหนึ่งได้ค่ะ
ครับ
แสดงว่าซีรีส์นี้ก็คือเหมือนจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ไหมพี่เมย์
แล้ว
อะไรนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวได้ไหม
อุ๊ยอยากจะให้เป็นอย่างนั้นค่ะอยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวทะเลไทยกันค่ะสวยงามจริงๆ
อาจจะมีเสริมก็คือ
อืม
เรื่องเนี้ยถ่ายช็อตกว้างเยอะเหมือนกันครับอยากหมายแบบเป็นกว้างมากๆจะทำให้ได้เห็นแบบว่าความสวยงามที่นี่ครับ
มาที่นักแสดงสองคนก่อนนะ เอาเจ้าก่อนก่อนแล้วกันครับในฐานะมหาสมุทรครับเราเป็นหลักเลย
อ่ะครับผม ใช่ ผม love character นี้มากตั้งแต่วันที่ถามว่าพูดใต้ได้ไหมบอกว่า พูดได้นิดหน่อยแต่ก็ต้องทำให้ได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าพอได้อ่าน character ของมหาสมุทรมัน character ที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราจังเลย มันใกล้แต่ก็รู้สึกว่ามันไกลมันเป็น ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมากๆเรารู้สึกว่าเราได้เป็นเขาอะเราภูมิใจมากๆแล้ววันที่เราได้ถึงเกาะจริงๆอะมันคือแบบ เข้าใจมหาสมุทรจริงๆเลยอะวันที่ได้ลงน้ำวันที่ได้เป็นเขาอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็นมหาสมุทรก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกับบทนี้
บทของเรามีความยากพอสมควรเหมือนกันมันเป็นหนุ่มชาวเกาะพูดใต้แต่จะต้องเก่งเรื่องของทะเลด้วย
ใช่ จริงๆที่จริงมีหลายอย่างที่ต้องฝึกครับอย่างเช่น พูดใต้เนี่ยจริงๆผมเป็นเด็กโตที่ใต้แต่ว่าไม่เคยพูดในชีวิตประจำวันเลยก็จะพูดไม่ได้แบบพูดเลยแรงเลยไม่ได้ เนี่ยแต่ว่าเป็นการดำน้ำก็ไม่เคยดำครับหรือมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นหรือว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเยอะมากก็เลยแบบท้าทายมาก
แต่พอมาจากเจอกับหนุ่มไฮโซจากกรุงเทพว่าไงฮะคุณนักเขียน
อ่า
<laughs> ขยับนิดก็ได้
คือผมรู้สึกว่าอย่างของตัวคุณต้องรักครับมันมีความยากตรงที่ว่า พี่เมย์อยากได้ความสวยและความหล่อในคนเดียวกันคือตอนแรกตอนที่ตีความก็รู้สึกว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไงที่แบบว่าวิตัวละครตัวเนี้ยไม่ว่าหันมุมไหนก็คือสวยและหล่อด้วยจนแบบว่าเราผ่านการเวิร์กช็อปมาผ่านกันแบบนิสัยของเขาจนสุดท้ายก็โอเคออกมาในรูปแบบนี้แล้วก็จริงๆความตื่นเต้นของผมน่าจะเป็นเรื่องของถ่ายซีนดำน้ำครับเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าผมทั้งสองคนก็คือแบบเราไม่เคยมี skill เรื่องของการดำน้ำมาก่อนเลยแล้วมันช่วงเวลาในการเตรียมตัวมันแอบสั้น แล้วก็โชคดีที่เหมือนเรามีพี่คุณครูสอนที่แบบว่าคอยดูแลเราตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนที่ลงไปถ่ายจริงซึ่งซีนที่แบบมีการจูบกันแล้วก็ถอดหน้ากากก็คือเราถ่ายกันใต้น้ำจำได้ว่าลึกประมาณ10เมตร
ใช่ใช่
10 เมตรจริงๆครับ พอเห็นภาพรู้สึกว่าโอ้มันออกมาดีมากเลยภูมิใจครับ
ภูมิใจเป็นอุโมงค์ด้วยครับเป็นอุโมงค์ใต้น้ำเข้าไป
ถ้ำใช่ไหม
มาก
ข้ามไปจ้า
ถ้ำ
จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วทางจีน25เป็นไงพี่ต้องตามพี่ต้อง มีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับซีรีส์เรื่องนี้
ต้องบอกขนาดแค่ teaser เนอะวันนี้แค่
อ่า
teaser อะต้องทุกคนเนี่ยน่าจะรอแล้วล่ะ น่าจะรอคอยแล้วเนอะตื่นเต้นไปด้วย แล้วก็มีไมวายอะค่ะ เป็นหนึ่งใน partner ของเราที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ยังเคยคุยกันเล่นๆเลยค่ะว่า ง่ายๆมีไมวายไม่ทำ โปรเจกต์ที่แล้วก็เสกลมเสกฝนเสกพายุมาแล้วนะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ในความตั้งใจที่จะนำเสนอทั้ง พื้นที่เนอะที่เป็นแบบความสวยงามอะค่ะของทะเลไทย แล้วก็ใน production ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือทีมผู้จัดนะคะและทีมนักแสดงที่เรามั่นใจในการร่วมงานกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมีไมวายมากๆด้วยที่ไว้วางใจทาง GMM 25 ให้ได้ออกอากาศโปรเจกต์นี้นะคะ ซึ่งเราร่วมงานกันมาตลอดละในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้นะคะ 4 ทุ่มครึ่งก็ขอให้แฟนๆนะคะ ผู้ชมทาง GMM 25 รอได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน มั่นใจ
แน่นอนเวอร์ชัน uncut ต้องทาง iQIYI
แต่จริงๆเสริมเลยผมว่าอันนี้คือ Dream Team จริงๆอ่ะเหมือนเรามาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ทางบ้านผู้จัดมีไมวายนักเขียนผู้กำกับแล้วก็นักแสดงอ่ะมันเหมือนเป็นการโคจรอีกครั้งของ Dream Team ที่ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกรอคอยเนาะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางทีวีช่อง GMM 25 อย่างเดียวก็ไอซีก็ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับในการนำเสนอเวอร์ชัน uncut ซึ่งเมื่อกี้ได้รับสารจากเรื่องหลาย ๆ อย่างก็มั่นใจได้เลย เป็นอย่างที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับกับ uncut version แล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งเป็นสมาชิก iQIYI VIP Premium ชัดตาแตกทุกอย่างที่อยากเห็นวิวทะเลวิวกว้างที่ผู้กำกับบอกไปเนี่ย เห็นชัดๆ อย่างสวยงามเต็มประสบการณ์แน่นอน
งั้นสุดท้ายให้พี่เมย์ผ่านแล้วกันครับสำหรับโปรเจกต์นี้
ค่ะ ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะคะ ออกอากาศวันแรกวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนช่องทาง GMM 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ และรับชมย้อนหลังเวอร์ชั่น uncut ได้ที่ iQIYI หรือ iq.com ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครั
ค่ะค่ะ
บพี่เตยครับเดี๋ยวขอพี่ก่อนนะลูก